ฟอร์ดโซมีแต่คนหา ตอนที่เราไม่มี
<laughs> นี่ครับ
เพิ่งมาแล้วเพิ่งมาแล้วเพิ่งมาแล้วโอเคนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีตอนกลางวันนะครับวันนี้อัปเดตรถมาอีกแล้วนะครับวันนี้ช่วงนี้อย่าเพิ่งเบื่อผมนะฮะเราจะเจอกัน2เวลานะฮะช่วงกลางวันและ
<laughs> โอเค สวัสดีครับ รัวๆเลย
ช่วงเย็นเวลาเดิม 5:30 นะครับ
ครับผมพอรถสวยมันไม่ค่อยรอครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไลฟ์สดแป๊บนึง
ถ้ามาแล้วต้องรีบบอก
ไลฟ์สด นี่
<laughs> ถ้ารถสวย
สวัสดีทั้ง10 คนดูด้วยนะครับใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม
มาเร็วไปเร็ว โอ้ว้าวเต็มจอเป็นแนวตั้ง
นี่
ผมหลุดเฟรม
หลุดเฟรมเลยอ่ะ
โอเค <laughs> 10 คนแล้วครับ
นี่ 10คนแล้วนะฮะ
คันนี้หล่อมากมีไฟ daylight มาโชว์เลยนะครับผม
มาฟอร์ดนะครับ
สอง
four wheel ด้วยเป็นเครื่อง 2.2 ด้วยนะครับ
ครับ
2.2 กี่แรงม้าฮะ
160แรงม้าครับผมประหยัดน้ำมันด้วย
ได้ 160 แรงม้าด้วยประหยัดน้ำมันด้วยนะครับได้ขับ4ด้วยเพิ่งเข้ามาเลยนะครับมีริ้วรอยเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวผมเก็บให้นะพี่เห็นเดิมๆเลยเดี๋ยวพี่เฟิร์มเปิดห้องเครื่องก่อน
ครับผม ครับ ใช่ ได้เลยครับ
นะฮะครับผมได้แม็กแต่งด้วยนะครับยาง all terrain ดอกยางยังสวยอยู่เลยนะครับนี่ สวยมากได้ Wildtrak นะครับ 2.2 4 wheel ปี 2015 ตัวนี้เป็นหน้าเก่านะ ตัวหน้าเก่านะครับเป็นปี 14.15 ใช่ครับ
เออ มีโชคด้วย
โดยปกติทั่วไปถ้าเป็นหน้าใหม่จะเป็นโช้คจากโรงงานอันนี้เขาใส่เสริมมานะครับเขาใส่เสริมมาเพราะความจริงเขาจะเป็นเหล็กค้ำเนาะ
<laughs> ใช่ครับผม อ่า ใช่ครับผม
เป็นเหล็กค้ำ
อันนี้เราเห็นเดิมๆนะครับสวยมากๆเลยตัวคันหน้า
ใช่ หัวน็อตคืออยากให้ดูอย่างนี้หัวน็อตด้านในไม่มีขยับนะแต่อันเนี้ยมันมีขยับเพราะว่ามันใส่ค้ำโช้ค
ครับ อ่า ใช่ครับเพิ่มเข้ามาทีหลัง
นะฮะ พี่ดูหัวน็อตด้านในไม่มีขยับเลยนะครับอันนี้ขยับหน่อยนึงค้ำโช้คนะฮะ
ครับ
แก้มเกิมสวยเลยนะครับไม่มีขยับเลยนะฮะโอ้โห
ไฟเดิมนะครับผมตัวหนังสือครบนะครับผม
สวยเลยนะ สวยเลยใครที่สั่งโฟไว้นะครับเอคาเรามาแล้วนะครับฟอร์ดโฟ
ของฟอร์ดเลย มาแล้ว
ได้เครื่อง 2.2 ด้วยราคาโคตรถูก
โอ้ ถูกเลยใช่ไหมพี่ได้ auto ด้วยนะเนี่ย
ราคาถูกเลย
auto ด้วยนะ
ได้เกียร์ auto ด้วยนะ
ใช่ครับโห
Wildtrak นะครับเกียร์ auto นะครับราคาบอกเลยว่าแบบไม่แพงเลยนะครับไม่แพงเลย
ครับ
แล้วที่สำคัญนะครับได้ขับฟรีอีก90 วันด้วย
โอ้โห ครบมาหมดเลย
นี่สวยมากนะครับสวยมากๆ โอ้โห
น็อตเนิร์ดไม่มีสนิมเลยครับ
เดี๋ยวให้พี่เสริมพูดถึงเรื่องเครื่องก่อน
ตัวนี้เป็น Duratorq เครื่อง2002ที่ใช้จนถึงปัจจุบันเลยนะครับผมฟอร์ดตัวนี้เขาค่อนข้างมั่นใจเครื่องตัวนี้เลยแหละเพราะมันใช้ดีจริงๆ
ใช่ครับ
ครับ แล้วอัตราการดูแลรักษาไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะก็ดูแลดีมากๆแล้วนี้คือน็อตแบบไม่เนี่ยสีแต้มเดิมโรงงานเรายังมีอยู่เลยครับท่อเธอไม่มีขยับเลย
ใช่ครับ
บาร์โค้ดชัดเจนนะครับ เครื่องเดิมไม่เคยเปลี่ยนนะครับผมตัวนี้เรา
ครบหมด คือต้องเรียนอย่างนี้ครับรถเอคาเราสามารถตรวจสอบที่ศูนย์ได้
ใช่ประวัติ
ทุกคันนะครับย้ำเลยว่าทุกคันศูนย์ไหนก็ได้พี่เลือกศูนย์ได้เลยก่อนพี่ตัดสินใจนะครับเพราะเราเน้นความสบายใจของลูกค้าเป็นหลัก
ครับ ใช่แล้ว
และมีเล่มให้ดูมีที่มาที่ไปชัดเจนอยู่แล้วนะฮะสามารถตรวจสอบได้ด้วย
ครับ
หล่อมาก
นี่มี daylight ด้วยเนี่ยสวยเลย
และได้สีดำด้วยนะฮะ
ครับ
ห้องเครื่องเดิมๆเลยนะครับเพิ่งมาเลยเอางี้ก่อนเพิ่งมาเลยติดฝากระโปรงเป็นแคปบ้าด้วย
ครับ ครับผมแรปนี้ก็แพงแล้วนะ
นะฮะ ใช่ไม่ชอบเอาออกได้นะครับไม่ชอบเอาออกได้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ
ไม่มีรอยเลยนะครับ หล่อ
หล่อเลย
ครับผมหล่อเลย
หล่อเลยนะครับ
ยางก็ใหม่อยู่นะพี่ยังนุ่มอยู่เลยอ่ะของกด
ยางใช่ยางดอกยางสวยเลยนะครับ
ครับผม
ริ้วรอยเล็กๆน้อยๆนะครับตรงกันชนหน้าเป็นพวกสะเก็ดหินนะครับเดี๋ยวผมเก็บให้
มอนสเตอร์ ครับ
นะครับเดี๋ยวผมเก็บให้พี่ไม่ต้องห่วงเลยรถเพิ่งมาเดี๋ยวเก็บให้สวยเลยนะครับ
ครับ
นี่
คิ้วล้อมาทั้งสี่ข้างแล้วนะครับผม
สวยมาก
เพิ่มเติมตัว
เดี๋ยวให้พี่ฟิวถ่าย
บังโคลนแต่งมานะครับเพิ่มเติม น็อตสวยหมดนะครับตัวล้อ
นี่ครับโอ้โหซุ้มเสริมสวยนะฮะ
กันสะบัดใส่มาหมดแล้ว
นี่ครับ ไม่มีแบบสวยเลยเหล็กสวยสีแต้มครบหมดนะฮะ
ครับ
เวลาดู
รถไม่เคยแช่น้ำแน่นอน
ใช่ครับดูซุ้มล้อด้วยซุ้มล้อเดิมหมดนะฮะ
สภาพ
คือบางทีรถชนหนักมาต้องดูตั้งใต้ท้องด้วยบางทีแบบเจออะไรปิดเข้าไปขอแง้มดูหน่อยนึงก็ยังดีนะฮะครับผมอ่ะ
ใช่ครับ เราเห็นได้หมด
ของเราชัดเจนนะครับตัวนี้เป็น6
น็อต
speed ใช่ไหมครับพี่เสริมเป็นเกียร์6
ใช่ครับผม
speed ด้วยนะฮะ
เป็น torque converter ครับรองรับแรงบิดได้สูงเอาไว้ลุยได้เลยนะครับไม่ต้องห่วงขึ้นดอยได้หมด
นี่นะครับคัดส่งคัดซีสวยยางอะไหล่ไม่เคยลงดินเลยนะฮะ เห็นไหมครับยางอะไหล่ไม่เคยลงดินเลย ได้
เส้นสายเดิมหมด
สวยเลยนะครับ 2.2 4 Wheel Wildtrak
แค่เห็นยางก็คุ้มแล้ว
ปี 14.15 อันนี้นะครับรถเอคาพี่ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวผมสั่งเปลี่ยนให้ไอ้พวกเนี่ยฟอร์ดอะชอบเป็นเดี๋ยวผมสั่งเปลี่ยนให้4ด้านเลย
ครับผม อ่า สีด
นะครับ เปลี่ยนผมไม่พ่นนะ
ครับผม
ผมไม่พ่นมันจะลอก
ใช่ ฟอร์ดชอบเป็นไม่รู้เพราะเป็นลายของเขาหรือเปล่า
ไม่พ่นเปลี่ยนเลยเปลี่ยนที่ศูนย์เลย นะครับไอ้นี่ม่วงเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ด้วย
กันศาสตร์นะครับผม
นะครับ ใช่ครับ สวยเลยนะครับได้ four wheel ด้วยนะ
Wildtrak
ฮะ
roll bar สปอร์ตนะครับมาจากโรงงานนะครับผม
เพิ่งมาสดๆร้อนๆนะครับริ้วรอยมีเล็กๆน้อยๆนะครับเดี๋ยวผมเก็บให้หมดนะฮะอ๋อเขามีตัว
liner ครบหมด โอ้
ทุ่นแรงนะครับ
มีทุ่นแรงด้วยนะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
นี่ครับเป็นตัวทุ่นแรง
เขาใส่โช้คไฮดรอลิกมาเลยเนี่ย
นี่นะฮะ
ตัวไฮดรอลิกอยู่ฝั่งนู้น
อ๋อใส่นี่
ครับผม ใส่ไฮดรอลิกมา
ใส่โชค ใช่ครับ นะครับสายสลิงสวยนะครับแม็กไลเนอร์เดิมๆเลยนะครับ
ครับ แม็กเดิมโรงงาน
ริ้วรอยเล็กๆน้อยๆพวกนี้ผมเก็บให้หมดนะ
มีปลั๊กด้วย ครับ
พี่เห็นเดิมๆนะครับเห็นเดิมๆเลย
ตามการใช้งานเนาะ
ครับผมพี่เห็นเดิมๆเลยนะฮะโย พี่หลิวให้พี่หนุ่มดูก่อนก็ได้ สบายแล้วโอเคได้ครับ <laughs> ลูกค้าก็เข้านะฮะผมนี่เหมือน ทั้ง คือทุกอย่างนะฮะทั้งตีราคารถเป็นทุกอย่างของเธอ
ครับ <laughs> อันนี้
<laughs> นะฮะ
ผมเข้ารูปของ Wildtrak นะครับส้มดำ
นี่สวยเลยเป็นตัว4 ประตูนะครับเป็นตัว4ประตู
เบาะส้มดำ ใช่แล้วก็เป็นตัวตัวนี้ตัวหลังแล้วนะมีแอร์แบ็กด้านข้างด้วยนะครับ
เดี๋ยวเข้าไปนั่งข้างนู่นดีกว่าเดี๋ยวพี่นั่งนี้เดี๋ยวให้พี่เสริมนั่งหน้าป่ะพี่เสริมนั่งหน้าโอเค
นี่ ได้ครับ ครับ
สวยมากนะครับ สวยมาก
ชิปเดี๋ยวสตาร์ทรถเลยนะ
โอ้หวัดดีทั้ง 30 กว่าคนดูนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ AKCAR เชียงใหม่นะครับ สาขาบ่อหินนะฮะ ไม่ว่าพี่อยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยก็ออกรถสวยกับเราได้ เพียงพี่เปิดใจทักมานะครับ เดี๋ยวผมมีที่ปรึกษาการขายมืออาชีพ
ครับผม
คอยแนะนำรีวิวรถให้ส่วนตัว พร้อมแนะนำด้านสินเชื่อของทุกสถาบันการเงินด้วย
ครับผม
เดี๋ยวฟอร์ดผมเพิ่งซื้อเข้ามานะครับ
เอเวอเรสต์
นี่เป็นเครื่อง 2.0 นะครับ ตัวท็อปสุดนะฮะ
ว้าวมาใหม่
ราคารถใหม่1,790,000นะฮะ เพิ่งเข้ามาเลยไมล์แค่
ครับผม
50,000 โลนะครับ เดี๋ยวไลฟ์กัน ไม่มีปัญหา
เลขสวยเลย8989
8989 ลูกค้าเขาขอคืน
อ๋อก็ว่าอย่างกับเลขประมูลนะ
นะครับรถผมไมล์แท้ทุกคันนะครับ
ครับผม
ไมล์170,000นะฮะพี่ไม่ต้องห่วงเลย
ครับผม
ไมล์แท้ที่นี่ขายไมล์แท้อยู่แล้วนะฮะครับผม
ครับผม
นี่
เราไม่ได้บอกราคาใช่ไหมครับตัวนี้ cruise control อะไรมีครบหมดนะครับ
ใช่ครับ
นี่แล้วก็
นี่มี cruise control
แอร์แบ็กได้ครบหมดนะครับ cruise control มา
นี่นะครับ cruise control
พร้อมเล่นเลยเป็น Wildtrak แล้วก็การสั่งงานด้วยเสียงมีครบหมดไฟหน้า
ใช่ครับ
auto นะครับแล้วก็ที่สำคัญตัวเจ้าของเดิมเขาใส่จอ Android มาเอาง่ายซื้อรถเหมือนแถมแท็บเล็ตแล้วครับตอนนี้เล่น <laughs> เล่นจอได้นะครับแอป
<laughs>
YouTube เปิดได้ Play Store เล่นได้นะครับ Google Chrome ใครอยากเช็คหุ้นเข้า Chrome ได้เลยนี่
เอางี้ดีกว่า
เล่นได้หมด
ราคานะครับ ผมบอกราคาเลย พี่ได้ปี 14.15 ได้ 2.2 Wildtrak Auto นะครับ
ครับ
รถผมไมล์แท้ ผมการันตีโครงสร้างเดิมอยู่แล้วนะครับพี่ไม่ต้องห่วงเลย
ครับ
เพราะผมรับประกันคือรถ 100% แล้วที่สำคัญราคาผมให้แค่
เท่าไหร่พี่
520,000 บาท
520,000 บาท
พี่ฟรีดาวน์ผ่อนแค่
อืม
8,900 พี่ได้ Ford 4นะ ผ่อนแค่
อ่า
8,900 เพราะดอกเบี้ยผมได้ถูกมากๆ แล้วที่สำคัญพี่ได้ขับฟรีอีก 90 วัน
ใช่โอ้
เดือน โอ้ย กุมภานู่นเหรอมั้ง
แม่นครับผม
แม่นไหม
3 เดือน ลืมตัว
แม่นไหม
แม่นครับ
นะประมาณ
ไอ้
90 วันนะพี่บวกไปได้เลยนะครับ
ครับผม
นะครับ
เพดานเลยสวยนะครับผมไม่เปื้อน
เดี๋ยวมันมีรายละเอียดที่ต้องเก็บ ผมเอามาไลฟ์เลยนะครับ
อ่าฮะ
เดี๋ยวผมเก็บให้หมดนะฮะ
ครับ
ออกไปต้องสวยอยู่แล้วนะครับ พี่ไม่ต้องห่วงเลย
ใช่ อู้ตัวโฟเขามีระบบลงเขาให้ด้วยแฮะนี่มีมาให้เลยนะเล่นระบบลงเขาได้ด้วยนะครับลงทางชันคราวนี้ตัว ลงอินทนนท์นี้ใช้เคยถ้าใครเคยเล่นตัวเนี้ยจะบอกเลยว่าสะดวกมากๆการลื่นถลายมีครบนะครับเอาง่ายว่า option เหมือนกับรถที่มีปัจจุบันเลยนะครับผมแอร์แบ็กก็ได้รอบคันนะครับมีคู่แล้วมีบนเสาด้วยลองดูรุ่นนี้เป็นตัว
นี่
change มาตัวหลังแล้วนะ
ใช่ อันนี้เป็นตัวเชงแล้วนะครับ
นี่
อันนี้คือตัวสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉมแล้วนะ
แอร์แบ็ก ใช่ครับผมตัวสุดท้ายก็เป็นโฉม
ตัวสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉมแล้วนะครับผม
แอร์แบ็ก รอบคันมาแล้ว ตัวหนึ่งแถวหัวเกียร์นี่คือใสมากๆนะใหม่มากก็คือเขาดูแลดีไม่เป็นรอยเลยเนี่ยเขาแทบไม่ใช้เลย
อย่างนี้ดีกว่าพี่เสริม ความจริงอ่ะ
ครับผม
ผมบอกเลยนะครับ ไอตัวของรถฟอร์ดอ่ะ เกียร์ auto เขาเปลี่ยน ความจริงเขาไม่ได้ให้เปลี่ยนนะ มันเป็น long life เขาเปลี่ยนทุก190,000 คราวนี้ไม่วิ่ง170,000เดี๋ยวผมเปลี่ยนกิน้ำมันเกียร์ให้เลยดีกว่า
ครับ อ่า
นับหนึ่งใหม่
ว้าว
เพราะเอาตรงเลยโดยปกติน้ำมันเกียร์มันค่อนข้างแพง มันไม่ค่อยมีใครเปลี่ยนกันง่ายๆเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้เลย
ครับ ได้เลยครับ
ทั้งน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ นับหนึ่งให้ใหม่ดีกว่า สบายใจทั้งผมและคนซื้อด้วยนะครับ
โอ้ สวยเลยอย่างนี้ใช้อีกยาวครับ long life
สวยเลยนะของผมชัดเจนนะ
ฟอร์ดมัน long life จริงๆเพราะว่าเขาเปลี่ยนทุกๆเท่าไหร่300,000โลใช่ไหมครับหรือ500,000 190,000แล้วครับ
190,000 190,000นะ
อ่า
มึงอยู่ฟอร์ดยังไงวะเนี่ย
แต่ผมรู้สึกว่ามันนานมากจนไม่รู้เลย
แต่นานๆคือเขาคือเอาตรงเขาไม่ได้แนะนำให้เปลี่ยนแต่เราเปลี่ยนให้เลย
ครับผม ใช่ ครับ
นะครับ นับหนึ่งใหม่นะครับมันไม่ใช่ว่าเปลี่ยนแค่น้ำมันเกียร์นะมันมีกองเกียร์อีกนะ
ครับ
ใช่ครับเวลาเราเปลี่ยนปุ๊บอาการกระตุกเราก็ไม่เจอนะครับแล้วเกียร์มันก็
อ่า
smooth ขึ้นด้วย
ใช่เหมือนได้เกียร์ใหม่
นะครับ นะ
สวยๆยาวๆไปเลย
เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้เลยนะครับผมไม่รู้ว่าเขาเคยเปลี่ยนมาไหมหรือว่าไม่เปลี่ยนนะครับแต่ผมเปลี่ยนให้ใหม่ดีกว่านับหนึ่งใหม่สบายใจผมด้วย
เนี่ย สำคัญคือตัวนี้มันครบมาหมดแล้วจริงๆ
นะฮะ
4 wheel ยาง AT มาแล้วนะครับเกียร์ auto แอร์แบ็กครบโอ้คันนี้จะไปเหลืออะไรสวยเลยจริงๆ
สวยเลยเดี๋ยวรายละเอียดเล็กน้อยๆรอยขนมงขนแมวเดี๋ยวผมเก็บให้หมดนะครับ
ครับผม ใช่ครับผม
พี่ได้ดูความเดิมๆของเขานะฮะ
หล่อหล่อเลยหล่อ
มาเดี๋ยวเรามาดูคันนี้หน่อย
เอเวอเรสต์ที่เพิ่งมาสักหน่อย
ไว้โอ้
เดี๋ยวดับเครื่อง
เอเวอเรสต์เรามี2คันนะดับเครื่องก่อน
ครับผม
ตัวนี้นะครับเป็นเครื่อง 2,000 นะครับเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยเพิ่งขับมาจากพิษโลกเลยนะครับเพิ่งขับมาจากพิษโลกเลย
ตัวใหม่เลยหน้าใหม่แล้ว
ตัวนี้มี warranty ศูนย์อยู่นะครับ
โอ้
ตัวนี้ได้จด19ด้วยนะ
Bi-Turbo
bi-turbo ตัวท็อปสุดราคารถใหม่เท่าไหร่พี่เสริม
ตัวท็อป Bi-Turbo ก็ล้านเจ็ดนะครับ 1,790,000ตีไว้เกือบ1.8
1.79 ล้าน
ล้าน
คันไหนครับ ถ้าสมมติว่า
ฟอร์ด Wildtrak หรือเปล่าครับ
ถ้า Wildtrak นะฮะผ่อนแค่ 8,900 ขับฟรี90 วัน
90 วัน
ขับฟรี90 วัน
4 ประตู 4 wheel ผ่อนแค่ 8,900 นะครับ Wildtrak
ใช่ ถูกมากนะพี่ โอ้โห
เนี่ยเครื่องใหม่เอี่ยมเลยเนี่ย Bi-Turbo
พี่คือเวลาก่อนที่ผมจะล้างนะครับคือล้างนี่คือใหม่เลยนะอันนี้คือแค่ฝุ่นนะครับเป็นฝุ่นนะครับ
ครับ ได้มาแล้วที่
สวยเลยนะครับ
AK Car นะครับผม
สวยเลยนะครับเดิมๆเลย
หายากจริงๆไม่เห็นเลย
นะฮะ นี่ สวยๆเลยนะครับได้ bi-turbo ด้วยนะฮะราคารถใหม่อยู่ที่1.79 ล้านนะครับ
ครับ
และตัวนี้ได้ปี62ด้วยไม่แค่ 50,000 โลรถผมไม่แท้ทุกคันนะครับแล้วได้รถแบบพิษโลกครับ ออกรถ0 บาทได้นะครับลูกค้าอยากได้ออกรถเท่าไหร่ได้หมดนะฮะ
<laughs> ครับผม
ครับผมอยากได้แบบไหนได้หมดออกีรถ0
สวัสด
บาทก็ได้จ่ายประกันแยกก็ได้นะครับเรามีทุกเงื่อนไขอยู่แล้วเรา
พี่ขนมไข่
เอาตรงเลยเราเน้นจบทุกความต้องการของลูกค้าพี่อยากได้แบบไหนพี่บอกเดี๋ยวผมมีที่ปรึกษาการขายเขาแนะนำให้
ครับ
พี่บอกเลยว่าพี่อยากออกรถ0 บาทเดี๋ยวเขา พี่เอาแบบนี้ไหม
เดี๋ยวจะดูให้
คือเอาตรงเลยผมจะไม่ชอบเวลาออกรถ0 บาทผมจะไม่บวกดอกเบี้ย
ครับ
ที่แบบรวมประกันเขาบอกว่าแถมประกันชั้นหนึ่งแล้วไปบวกดอกเบี้ยเนี่ยคือ
เออ แล้วไปเล่นตรงนั้นเอา
มันไม่ได้เรียกว่าแถมนะครับมันเรียกว่าโยนภาระให้ลูกค้าอยู่ดีนะครับ
ใช่ครับ เพิ่มภาระ <laughs> ครับผม
คือของผมจะใช้วิธีจัดเกินดีกว่าเอาดอกเบี้ยถูกๆไว้
ใช่ครับ ได
พี่จำไว้ประกันเนี่ยประกันอยู่กับพี่แค่ปีเดียวแต่ดอกเบี้ยอยู่กับพี่ตลอดอายุสัญญา
้ ใช่ครับถ้าโดนดอกเบี้ยไปนี่ตัวอวนเลย
นะครับ เราเน้นดอกเบี้ยถูกดีกว่าบางทีผมอะ
ครับผม
AKCAR บอกเลยว่าดอกเบี้ยเราถูกมากๆบางทีถูกกว่าแบบปกติ500เนี่ยต่อเดือน
ใช่ครับ อืม
500คูณ84งวดเท่าไหร่อ่ะเป็นเงินนะ
ใช่หลายหมื่นนะครับ
เป็นเงินนะพี่ออมใส่กระปุกเองดีนะครับ
ครับผม
สวยมากหวัดดีครับพี่ขนมไข่นะครับหวัดดีพี่หยกฟ้านะฮะหวัดดีทุกท่านด้วยนะครับทั้ง30คนดู
ครับ
สวยมากนะฮะเพิ่งมาเลยแล้วเรามี2 คันนะฟอร์
สภาพเดิมๆเอเวอเรสต์อันนี้
ดเอเวอเรสต์นะครับมีสีขาวอีกคันอันนั้นรถเชียงใหม่มือเดียวเดี๋ยวไปดูคันนั้นมา
นั้น เครื่อง5 สูบครับ เครื่อง3200
ตัวนี้เครื่อง 3,200 นะครับ นี่ใครอยากดูคันไหนบอกนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมนะครับ อันนี้นะครับรถเชียงใหม่มือเดียวนะฮะรถสวยมากๆเลยได้ 3.2 ได้ตัวสลูปเป็น ไทเทเนียมพัท
4 wheel ครับผม
เป็นไทเทเนียมพัทนะราคารถใหม่1.7 ล้านกว่านะครับ
เท่ากันกับเมื่อกี้เลย
ผมขายแค่
ครับถูก
899 ถูกมากๆนะพี่ได้รถเชียงใหม่มือเดียวด้วยนะครับผม
มากๆราคาครึ่งเดียว ครับผม
ราคาแค่899เองนะครับ นี่ รถเชียงใหม่มือเดียวนะฮะ ได้ยางใหม่ด้วยนะครับ
ยางใหม่เลย
ยางใหม่ผมลงยางใหม่ให้แล้วนะฮะครับผมยางใหม่4เส้นเลยใช้ยาวๆเลยนะครับ
Official รถเชียงใหม่
ตัวซันรูฟด้วย
ป้ายก็สวย 4576
ใช่ นะฮะ นี่
งองูคอควายเชียงใหม่แท้เลยนะครับ ออกปีนั้นเลย
เห็นไหม อันนี้รถเชียงใหม่มือเดียวเลยนะครับ
ครับ
3.2 นะครับใครสนใจคันไหนนะครับทักทายกันได้นะครับเดี๋ยวผมพาไปชมรถผมเยอะจริงๆนะฮะ
Revo 4 Smart Cab เรามีไหมครับเนี่ย
โฟ Smart Cab เหรอ
พี่หยกฟ้าครับผม
โฟ Smart Cab V-Cross เราเพิ่งขายไป รีโวเราก็เพิ่งขายไป
วีคอร์ส ใช่
นะครับเดี๋ยวมีเข้ามาไงเดี๋ยวผม ส่งรูปให้ดูสวัสดีครับพี่วิทยาวันนี้นะครับเรามีกิจกรรมดีๆนะครับตอนเย็นนะครับใครที่เป็นครอบครัว AKCar
วันที่ 16
หรือยังไม่ได้เป็นเดี๋ยวมาร่วมเล่นสนุกกันตอน 5:30
ครับ ใช่ครับ
สำหรับที่ใครยังไม่ได้เป็นก็มาร่วมได้นะครับเดี๋ยวตอนสุดท้ายเดี๋ยวผมมีกิจกรรมสนุกได้
ครับผม
ให้นะครับ
แจก
แจกตังค์อีกแล้ว
จับแจกจับแจก
นะครับไม่เสียหายตอบถูกก็ได้ตอบไม่ถูกก็มาสนุกสนานกันอย่าไปซีเรียสนะฮะครับผม
รางวัลใหญ่ตั้ง 5,000 นะครับผมต้องมาร่วมนะ
นะกระบะเราก็มีเยอะนะครับอย่างคันนี้นะครับ4ประตู
โอกาสนี้ อันนี้ราคาไม่แพงเลยราคาไม่ถึง5ด้วยซ้ำนะครับ
ถอยหลังเอา ดูมุมกล้องฮะ อันนี้นะครับตัวนี้ปี 2016 นะฮะไม่แค่ 60,000 โลพี่จำไว้นะปี 16 ยังไม่ใช่หน้านี้นะ
ครับ
ผมมาแต่งเป็นหน้าล็อกโคเองรถผมเดิมๆไม่ใช่ชนหน้ามาแล้วแปลงหน้านะครับผมมีรูปเดิมตอนที่เขาเป็นหน้าเดิมด้วยพี่ไม่ต้องห่วงนะของผมชัดเจนรถผมการันตีโครงสร้างเดิมอยู่แล้วนะฮะครับผมอันนี้ทำหน้าล็อกโคให้เรียบร้อยแล้ว
ครับผม ให้ ใช่
ผ่อนแค่ 8,000 เอง
ใช่ครับ
8,000 ต้นๆเอง4ประตูเตี้ยนะครับได้ตัว E ด้วยไมล์แค่ 60,000 โลนะครับรถสวยมากรีโวนะฮะไมล์แค่ 60,000 โล
ไฮไลท์คือเลขไมล์เลย ไมล์น้อยมากตัวนี้
ใช่ นะครับ V-Cross เราก็มีนะครับโฟวิน
พี่ธีรพัฒน์เอเวอเรสต์สวยครับชอบสีขาวครับ
10 เดี๋ยวผมให้พี่เสริมดูแลเลยนะครับเดี๋ยวแอดมินขอ
<laughs> เดี๋ยวส่ง
เดี๋ยวส่งรายละเอียดให้นะครับขอส่งรายละเอียดให้ได้ครับพี่หยกฟ้าเดี๋ยวถ้ามีเข้ามาไงเดี๋ยวผมเนี่ยผมเอามา
รูปให้ ครับผม
present ให้นะครับ
ครับ
ตัวแม็กนะฮะอีสุแม็ก ตัวแม็กตัวท็อปสุดนะครับราคารถใหม่อยู่ที่ 1,150,000 บาท AKCar ขายแค่ 770,000 แล้วที่สำคัญคันนี้มีกิฟต์ให้ 20,000 เหลือแค่ 750,000
ครับ
เป็น V Cross Max นะครับ ตัวท็อปสุดของเขาเลย
ตัวท็อปเลย
ตัวนี้เป็นหน้า Stealth แล้วนะครับ เป็นหน้า Stealth แล้วนะฮะครับผม
ตัวนี้ใช้เครื่อง 3,000 เลยใช่ไหมครับ
3,000 Blue Power เลย
Power ตัวใหม่เลยนะครับผม
ตัวนี้ได้ยางใหม่4เส้นด้วยนะครับไม่แค่หลักหมื่นนะครับไม่แค่หลักหมื่นเลยนะฮะครับผม
อ่าฮะ ครับ
มาดู FC หน่อยปะไปรถเก๋งหน่อย FC เรามีหลายคันนะฮะ
ครับมีสี
มีสีเทาดำสีบรอนซ์เงิน สีแดง
ใช่ครับ
สวยๆทุกคันเลย ไม่เริ่มแค่ 40,000 โลนะครับ
ใช่ที่หาสีแปลกๆตอนนี้มาเป็นเพียบ
ตัวนี้ผมไปลงแม็กใหม่นะครับ ยางใหม่ ขอบ 18 นะฮะ ขอบ 18 แล้วใส่สเกิร์ตรอบคัน ตัวนี้ปี 2017 นะฮะ ผมขายแค่ 655 เอง 655 มี gift voucher ของ FC ให้อีก 15,000
โอ้เหลือ64เองเหรอพี่
เหลือแค่ 64 พี่ได้แม็กใหม่ยางใหม่ไม่พอนะ ได้สเกิร์ตอีก ได้ gift voucher อีก 15,000 ผ่อนแค่หมื่นหลักร้อย 1,800 เอง
อันนี้ซีวิกเนี่ย ครับผม
นะครับ รถสวยมากหล่อมากนะฮะ ครับผม
FC นะครับตอนนี้ Civic FC นะราคาแค่64ถูกมากๆเลย
อินโนวานะครับ
ครับผม
เหลือคันสุดท้ายแล้วรีบเลย
ครับผม
สนใจรีบเลยนะครับ ปี 2017 นะฮะ ไม่แค่ 80,000 โล รถผมไม่แท้ทุกคันนะฮะ ราคาอยู่ที่ 699 มี gift voucher ให้ 15,000นำมาเป็นส่วนลดได้เป็นค่าประกันชั้นหนึ่งได้
เซตนี้ ครับผม
เป็นอะไรก็ได้ที่พี่อยากให้เป็นหรือว่าเงินสดกลับบ้านก็ได้นะครับ
ด้วยเครื่อง 2.8 เลยเป็นตัวท็อปของ Fortuner
ตัวนี้เป็นเครื่อง 2.8 นะครับ เครื่องตัวเดียวกับ Fortuner เลยดีเซล
พร้อมขับมากๆใช่ครับผม
นะครับ ขับดีมากนะพี่ ใครได้ใช้ Innova นะครับ ผมขายไปเยอะมากนะครับ เป็น 8-9 คันแล้ว ตอนนี้เหลือคันสุดท้ายไม่มีมาอีกแล้วนะครับ ผมไปคัดมาอย่างดีเลยอ่ะ
หายากเลยล่ะ ครับผม
ดูมาด้า2มาด้า2ผมมีเยอะมาก ตัวนี้เป็นมาด้า Skyactiv G คันนี้นะครับ เป็นมาด้า2 Skyactiv G ปี 2020 ปี 2020 นะครับ
เป็น 1.3S เลยนะครับผมเป็น
ตัวนี้เป็นมาด้า2 Skyactiv G เป็นกระจังหน้าใหม่ไฟใหม่แล้ว เป็นตัวเช้งแล้วนะครับ
ครับ
ตัวนี้ปี 2020 ผมขายแค่
485นะครับผม
485
485,000 บาทเท่านั้นนะครับผม
485 นะครับ
เทียบป้ายแดงได้เลยนะครับตัวนี้เลขไมล์ก็แค่ประมาณหลักหมื่น
ถูกมากพี่ 485 แล้ว ความจริงอะผมจัดมาด้า2มี gift voucher ถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะครับ ผมมี gift voucher ให้ 15,000ผมอยากบอกว่ามันถูกมากเลย
ครับผมไปหลายคันแล้วด้วย ใช่
เหลือแค่ 47 เอง
ใช่ครับผม
ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 7,000 กว่าบาทเอง
ได้เทียบป้ายแดงเลยอ่ะตัวนี้
โอ้โห
ตัวเครื่องใหม่
พี่ได้หน้าใหม่นะ
ด้านในเบาะหนังหมดเลยนะครับผมครบเลย
ใช่ มาดูภายในกันหน่อยมา
ครับ แค่ชุดสเกิร์ตก็หล่อบาดใจแล้วตัวนี้
มาดูภายในกันหน่อยมา โอ้โห นี่นะครับ สวยมากนะฮะ
เบาะหนังแบบตัด Alcantara ด้วยนะ
ตัวนี้เป็นตัวเช้งแล้วนะครับ
สวยมาก
เป็นตัวเช้งแล้วนะฮะ นี่
หนังสีเทา หนังใหม่ pop-up มีครบหมดระบบแบบตัวปี
โอ้โห
2020 ทุกอย่าง
ใช่ครับ
เป็นตัว S นะครับผม มาแบบ top ๆเลย
นี่นะฮะ พี่ผมไลฟ์สดอยู่ครับ เดี๋ยวผมโทรกลับ
ความสปอร์ตมาเต็ม
นะครับ
ใหม่มากๆก็คือน็อตเน็ตอะไรเดิมๆเลยนะครับไม่มีขยับ
นี่ฮะ
สวยสีแดงด้วย ด้านหลัง มาด้าเป็นยี่ห้อที่ใช้พับเบาะหลังได้ด้วยนะก็คือดีมากๆครบ
นี่
option
เป็นสี่ประตู
ใช่ครับคือเป็นสี่ประตูพับได้
ใช่ครับ รถสวยมากนะครับ เป็น Mazda
ตัวเบาะก็หล่อแล้ว
Skyactiv G
G
ประหยัดน้ำมันกว่าปกติ
ตัวใหม่
15%
ใช่ครับผม อัตราเร่งดีขึ้นอีก 15% ถ้าเทียบ
ประหยัดกว่าอัตราเร่งดีกว่า 15% จาก
ใช่ครับผม
เครื่องตัวเก่าใช่ไหมครับ
ครับอันนี้คือ Mazda เขาเคลมไว้
คุ้มมาก ตัว G นานๆมาทีนะครับ แต่ที่นี่มีนะฮะ ให้ดูอีกคันหนึ่งมา อ๋อผ่อนสบายสบายก็มีนะครับ พี่เคยเห็นมาร์ทไมล์ 40,000 โลไหมปี 2012 รถสวยมาก และได้สีแบบ
ไม่น้อยสุด
สีน้องมะนาวอ่ะ น่ารักมากเลย ไมล์แค่ 40,000 โลเจ้าของดูแลดีมากนะฮะครับผม
ๆน้องมะนาว ใช่ครับ
ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 4,000 กว่าบาทนะครับ ปี 2012 แท้ด้วย
พร้อมใช้งานเลยนะใครจะไป
นะฮะ ใช่
ค้าขายหรือใช้เป็นรถรับส่งอะไรเล็กๆน้อยๆได้สบายมากๆผ่อนเหมือนมอไซค์
สวยมากนะครับ สวยมากๆเลย
<laughs> แต่ได้รถเป็นรถเก๋ง
ใช่ ขับฟรี 90 วันก็ได้
นะครับผม
พี่อยากได้อะไรพี่บอกเลยนะครับ ต้องการมีทุกเงื่อนไขนะครับ ผมเน้นจบอยู่แล้ว
ใช่ครับ
แล้วเรามีน้องโดเรมอนด้วยนะครับ สีฟ้า
<laughs> น้องสีฟ้าเป็นโดเรมอนใช่ไหมครับ
นะฮะ ใช่ครับ ตัวนี้
<laughs>
299 นะฮะ ตัวนี้เขาผ่อนประมาณแค่
จริงด้วยหน้าเหมือนแมว
4,000 กว่าบาท
ครับ
นะครับ ครับผม นี่ ความจริงปรับราคาลงแล้วด้วยนะฮะ
ครับ
เดี๋ยวอัปเดตฉลากด้วยนะครับผม มา ที่ไหนไม่มีที่นี่มี
อันติส
อันติส
2019 นะครับ
เมื่อกี้ลูกค้าเข้ามา
ใช่ครับ
ลูกค้าบอกว่าภาคเหนือมีคันเดียวผมไม่รู้นะ พี่ลอง search ก่อนว่ามีจริงหรือเปล่า
ครับ
ลูกค้าเขาบอกผมอย่างนี้ ผมก็พูดตามลูกค้าบอก ปี 2020 นะครับ รถเชียงใหม่มือเดียว รถเชียงใหม่มือเดียว ทางเหนือรถเราคือ ดินฟ้าอากาศดีอยู่แล้วนะครับ เรื่องเหล็กอะไรโอเคอยู่แล้วนะครับ
ใช่ครับ ข้างในเหมือนใหม่เลย
แล้วก็ไมล์ 20,000 โลนะฮะ แล้วก็ได้ตัว G ด้วย ราคารถใหม่อยู่ที่ 889 ผมขายแค่
685
685 มีกิฟให้ 20,000 เอามาเป็นส่วนลดเลยแค่
ครับผม โอ้โห
665 ถูกมาก
665ที่ 20,000เลยเหรอพี่
665 นี่ถูกมาก
<laughs> รถใหม่เอี่ยมเลย
และที่สำคัญนะครับ ด้านในอ่ะ พี่มาสัมผัสกลิ่นใหม่ได้เลย
ใช่ครับอันนี้ออกแบบใหม่ด้วยด้านในสวยมากเลย
เดี๋ยวให้ดูหน่อยปะ
ครับผมด้านในเพิ่มความสปอร์ตให้กับอันติสเข้าไปอีกนะครับ
ใช่ดูด้านนี้
เปิดเลย
ภายในใหม่มากนะครับ หรูมาก ตัวนี้เป็นตัวเชงแล้วนะครับออกป้ายแดงก็อย่างนี้เลยนะฮะ
ครับ นี่ทรงภายในเป็นสีเบจนะครับผม
ไม่แค่ 20,000 โลพี่ มี gift voucher ให้ 20,000 อ่ะ เอามาเป็นส่วนลดเหลือแค่665นี่ถูกเลยนะ
ครับ ถูกมากๆเลยครับหายไปเป็น200,000นะใครที่ดูป้ายแดงอยู่ต้องมาลองสัมผัสตัวนี้ดู
มาลองมาดูก่อนเอาปากกามาวงว่าต่างกันตรงไหน
ครับผม ใช่
นะครับ
<laughs> แถมดอกเบี้ยด้วยของเราเริ่มต้น 1.99% ยังได้อยู่นะครับผมมีให้ จัดพิเศษเลย
นี่สวยมากนะครับไมล์แค่ 20,000 โลมาเดี๋ยวเรามาปิดด้านหน้ากัน นะครับ ตัวนี้นะฮะรีโว
4 ประตูราคาไม่แพง
ปี 2017 นะครับเป็น E พัท นะ
E plus
เป็น E พัทนะฮะตัวนี้ฟรีดาวผ่อนแค่ประมาณ
ครับผม
9,000 นะครับ 9,000 กว่าบาทนะครับฟรีดาวผ่อน
โอ้
9,000 กว่าบาท
ครับผม
นะฮะ ไมล์แค่ 60,000 โลนะครับ นี่รถสวยมากแล้วตัวนี้นะฮะแม็กใหม่ยางใหม่นะครับ
ไม่น้อยด้วย ครับ
ปี 2017 นะฮะ แต่งมาให้เรียบร้อยผมแต่งเองนะ
นาเดียดี ครับผม
ราคาแค่ 415,000 บาทได้รีโวด้วย
ถูกมากๆเลยได้รีโวแคปไปใช้เลยนะครับ
ผ่อนแค่ 7,000 กว่าบาท
ปี17 ด้วย
7,000 ต้นๆนะครับ 7,000 ต้นๆนะฮะ เรามีหลายคันนะฮะรีโวเราก็มีหลายคันนะครับ
ตอนที่ 465
ผ่อน ใช่ 7,000 กว่าบาทนะครับแม็กแต่งด้วยนะฮะหล่อๆเลยนะครับ
รถเชียงใหม่ ครับผม
นี่ อีซูซุ ตัวนี้ปี 2016 นะครับ นี่
Blue Power
นะครับแล้วก็มี D-Max All New ราคาอยู่ที่ 520,000 นะครับ ตัวนี้เครื่อง 20,000 วิ่ง 20,000 โลนะครับปี 2017 Blue Power นะรถผมไมล์แท้ทุกคันนะครับเช็คศูนย์ได้ทุกคันผมรับประกันคืนรถ
แม็ก
100% นะห้ามไมล์เทียมและที่สำคัญโครงสร้างเดิมอยู่แล้วนะครับ
แม็กยางใหม่เลย ครับผม
ฟรีดาวผ่อนแค่ 8,000 กว่าบาทนะฮะ ครับผม
แม็กยางใหม่มาเลย
อันนี้ปี 2018 นะครับราคาอยู่ที่ 660,000 เองนะครับเป็นตัว E นะฮะ ปี 2018 นะฮะ
แม็กเป็นสีเทาแล้วด้วยตัวใหม่เลย
ใช่
นะครับผม2018
ตัวนี้นะครับเป็นตัวฉลอง 50 ปีนะครับ
วีโก้แชมป์
เชียงใหม่ฝนตกนะฮะมีน้ำด้วย
3,000 VN Turbo
เพิ่งฝนตกเมื่อกี้
งานฝนตกร้อนเลยตอนนี้
นะฮะตัวนี้เป็นตัวฉลอง 50 ปีนะครับภายในเขาเป็นสีดำปี 2012 นะฮะเป็นเกียร์ auto ด้วยได้เครื่อง VN Turbo ด้วยนะครับเครื่อง 3,000 เป็น 3,000 เป็น VN อยู่แล้ว
ครับ
ภายในสีดำเป็นแบบนี้นะฮะ
ลองดูภายใน
3,000 VN Turbo นะครับภายในสีดำนะฮะ นี่สวยเลยรถลูกค้ามา turn กับ Fortuner ผมนะฮะครับผมมา turn กับ Fortuner ผม นี่ เป็นตัวฉลอง 50 ปีนะครับมี Navigator ครบหมดเลยราคาอยู่ที่
แอร์แบ็กคู่
475,000 บาท
จอของโตโยต้าเลยเนี่ยมีมาให้แล้วนะครับผม เกียร์ auto ดูลายไม้สวยมาก ผมไม่ค่อยเจอนะวีโก้แบบโอ้ทรงนี้สวยมากๆเลย
สนใจคันไหนทักมาได้นะครับรถเราเข้ามาเยอะเลยนะครับเข้ามาเยอะเลยนะฮะมี CX3 ด้วยนะครับราคาอยู่ที่545 มีกิฟต์ให้
ครับ
20,000 ด้วยนะครับ ถ้าเอามาส่วนลดเหลือแค่525ถูกเลยนะ
ครับผม
เป็น CX3 แล้วนะครับ
CX3 เลย
รถสวยเลย นะครับมาเดี๋ยว 5:30 เดี๋ยวมาไลฟ์กันอัปเดตรถใหม่กันนะครับ
Full option ครับผม แล้วจับฉลากครับอย่าลืมวันนี้แจก 5,000 นะครับผมรางวัลใหญ่
ถ้าสมมติว่าถ้าฟุกมาแบบโดนทั้ง3ตัว2ตัวได้ 7,000 เลยนะ
ใช่รวมกันเป็น 7,000 โอ้โห
ได้ 7,000 เลยนะครับ
ก้อนใหญ่สุด
สำหรับครอบครัว AKCAR นะครับใครที่ลังเลที่เป็นครอบครัว AKCAR ลองเข้ามาสัมผัสตัวตนของเราก่อนมาดูรถของเราก่อนมาฟังการบริการของเราก่อนหรือว่าดูรีวิวของเราก่อนนะครับครับผมนะไม่ว่าพี่อยู่ที่ไหนของประเทศไทยนะครับก็สามารถออกรถสวยกับ
ๆใช่ครับ ครับ
AKCAR ได้เพียงพี่เปิดใจทักมานะครับ
ครับผม
นะวันที่พี่รับรถพี่ตรวจรถก่อนไม่สวยไม่ดีผมรับคืนรถร้อยคือโอนจองคืนให้ทันทีผมเอารถผมกลับนะครับ
ครับผม
คือไม่สวยจริงไม่มั่นใจจริงผมไม่กล้าการันตีขนาดนี้นะครับครับผม
ไม่มีค่าใช้จ่าย ครับผม ใช่แล้วรถเราส่งต่างจังหวัดช่วงนี้เยอะมากๆเลยตรังก็ไปนะครับผม
นะ เยอะจริงๆนะครับเยอะจริงๆโอเคนะครับเดี๋ยว 5:30 เจอกันนะครับครับผมสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณมากๆเลยครับทุกคนขอบคุณครับ